สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้จะพามาดูข้าวโพด หกสิบห้าวันค่ะ นัดโดรนมาฉีดยาข้าวโพดนะคะ มารอ มารอโดรนกันค่ะ หาเงิน ไปไหนพี่เบ้ หาเงิน อันนี้ข้าวโพดหกสิบห้าวันนะคะ กำลังออกไหม นัดโดรนมาฉีดยาหนอนกันค่ะ อันนี้กำลังรอโดรนนะคะ ตอนนี้ตอนเช้าอยู่ หกโมงครึ่ง ยังไม่มาเลย เรามาดูข้าวโพด หกสิบห้าวัน อันนี้จะเป็นข้าวโพดของแคทเองนะคะ ไอ้ เสียถัง เสียถัง เป็นเจ้าของข้าวโพดค่ะ อันนี้ก็ประมาณเจ็ดไร่ค่ะ อันนี้เกี่ยวไปรอบนึงแล้วนะคะ อันนี้ทำใหม่รอบที่สองค่ะ ดูลูกชาย ดูลูกชาย ลูกชาย นี่ค่ะ นี่คือไหมข้าวโพด ข้าวโพดหกสิบห้าวัน กำลังออกใหม่ค่ะ อันนี้เราใช้ระบบ ดึงน้ำใส่ร่องนะคะ นะคะก็ยังไม่ได้ถ่ายทำแบบ จริงจังนะคะ ถ้าจริงจังนี่จะถ่ายตั้งแต่ ปลูกตั้งแต่รดน้ำแต่รอแปลงใหญ่นะคะ รอ ฤดูฝนแล้วกัน อันนี้ก็ ถ่ายมาคร่าวๆนึกจะถ่ายตอนไหนก็ มาถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้เป็น มือใหม่หัด ถ่ายทำ YouTube นะคะ ฝาก ช่องแคทด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ผู้ติดตามทุกคน ที่แคทอาจจะตอบไม่ได้ครบทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่มาคอมเมนต์ อาจจะไม่ได้ ตอนแรกก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆฝึกพูดไปนะคะ อาจจะมีเขินกล้องมั่ง ต่อไปแคทจะพูดให้เยอะๆนะคะ จะพยายามพูดด้วยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะพูดเก่งเองค่ะ <laughs> ปกติก็เป็นคน ที่ไม่ไม่ใช่ถ้าแบบว่า ถ้าถ้า ถ้าสนิทแบบเจอจังๆนี่ก็อาจจะพูด หูดับปรับไม่เหมือนกันนะคะ แต่แต่เขินกล้องหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวโพดประมาณเจ็ดไร่ค่ะ อันนี้ทำหลังบ้าน อันนี้จะเป็นที่ปลูกกับที่พ่อ ให้ให้แคททำนะคะ อันนี้จะเป็นสวนของปู่ นู่นจะเป็นหลังบ้านนู่น ประมาณสองไร่ค่ะ แต่ก็ถมดินออกมาขยายเขตพื้นที่ในบ้าน นี่น้อยหน่าปลูกค่ะ น้อยหน่ากำลังออกลูกเลย อืม เหมืองน้ำนะคะ น้ำที่เอาไว้ดึง ดึงใส่ข้าวโพดแปลงนี้นะคะ อันนี้คือถ้าเรามีน้ำนี่เราสามารถทำได้ตลอดเลยค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีการไถ ตากดิน เราถึงเราจะทำใหม่ได้ เนี่ย ไอ้ตรงนี้มันเจอฝน ฝนตกหนักหน่อยก็เลยรัด ข้าวโพดเลยทำให้เป็นแบบว่าไม่สูง เลยสั้นเป็นจุดๆ แต่ก็ต้นส่วนใหญ่ก็จะแบบ รอบนี้จะสมบูรณ์หน่อยค่ะ มัน มันก็แล้วแต่เราปลูกจังหน่อยเนาะ อันนี้ใครจะปลูกจังแบบ เข้ามาเขตแล้งแล้งเข้ามาทาง ทางฝนหน่อย ที่รอบแรกที่ได้ไปนี่ก็ประมาณ ใครได้ไปประมาณเท่าไหร่นะ เกือบหกเกวียนนะ เกือบหกเกวียนกว่าเลยใครได้ไปอะค่ะ มันขาดอีกประมาณสิบถังเหรอ พอเจ็ดเกวียนยังไงนี่เนี่ย จำไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> แต่ข้าวโพดนี้เจ็ดไร่นี่ทำเงินไปแปด แปดหมื่นกว่านะคะ ก็จะดีกว่าทำข้าวหน่อยค่ะ ถ้าทำข้าวกำไรมันน้อย แต่ว่าถ้าข้าวโพดอ่ะ มันก็กำไรจะเหลือเยอะหน่อย ข้าวโพดสัตว์นะคะ แต่มันก็จะมีแบบ ถ้าเราผิดพลาดก็คือมันก็จะลงทุนสูง มันก็จะส่งที่ทางเมล็ดพันธุ์ตรงปลูก แล้วก็ปุ๋ยรองพื้นนี่มันก็จะเปลืองตรงต้น ต้นทุนตรงแรกๆหน่อยค่ะ นะคะ ไปค่ะ อันนี้เป็นเหมือง แล้วก็เอาไว้ดึงใส่ข้าวโพดนะคะ แต่เขาโทรมาบอกว่าโดรนยังไม่มาไปฉีดของใครก่อนไม่รู้ค่ะ อ่า เราจะกลับไปฉีดยาเบาหวานให้พ่อก่อนนะคะ นี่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 เดี๋ยวแวะแป๊บ นี่สองหัวเลยค่ะ นี่ข้าวโพดสองหัวเลยค่ะ ก็จะมีฟุกได้มาสองหัวมั่งนะคะ แต่รอบนี้ก็ทำท่าน่าจะจังหวะดีหน่อยโห อันนี้สามหัวนี่น่าจะเกินไปแล้วค่ะ นี่ฝัก หกสิบห้าวันค่ะข้าวโพดสัตว์ อันนี้แคทปลูกของแปซิฟิกนะคะ อันนี้เป็นเจ็ดแปดเก้าล้วนนะคะ แต่เราจะมีแปลงใหญ่อีกนะคะ แปลงใหญ่นู้นจะประมาณสี่สิบกว่าไร่ แต่อันนั้นเราจะรอฝนค่ะ เพราะว่า เดือนแปดสองแปดนี่มันแล้งเนาะ ก็เลยยังไม่กล้าเสี่ยงค่ะ มันลงทุนสูง เราต้อง เรา เราต้อง เอาให้ชัวร์จริงๆค่ะ เราถึงจะปลูกได้ มันก็จะลงทุนสูงตอนแรกๆนะคะ ต้องการดูแลก็การ ฉีดยามันก็ถ้าเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยได้เปลืองยา สักเท่าไหร่หรอกค่ะ มันก็มีตัวฮอร์โมน ปุ๋ยเกล็ด ยาหนอนอะไรเงี้ยค่ะ มัน มันก็ใช้ ยาหนอนธรรมดาค่ะ อีมา อ้ายหมาหมา หาเงินมีเพื่อนเล่นค่ะ ชื่อเปียกปูน เปียกปูนนี่จะเป็นหมาข้างบ้านนะคะ ชอบมาเล่นกระถางเงิน แล้วก็เวลาให้ขนมกินหรือข้าวก็ นะเหลือให้เปียกปูนได้กินมั่ง หรือบางทีอันนั้นก็ให้เขากินมั่ง เขาก็เลยติด อืม เจ็ดไร่ ต้นก็สูงหน่อยนะคะ รอบนี้จะฝักยาวหน่อย รอบที่แล้วฝักจะไม่ค่อยนะเท่าไหร่เพราะว่าอากาศร้อนจัด เอามานะคะ ทิ้งยาไว้ก่อน ไปฉีดยาเบาหวานพ่อก่อนนะ อันนี้ สองไร่นะคะ ที่หลังบ้าน อันนี้จะเป็นหลังบ้านเรา เข้ามาดูสองไร่ ก็ ทำลานออกมาก็ที่จอดรถค่ะ อันนี้จะเป็นที่เลี้ยงปลาไหลพ่อ นี่จะเป็นที่ ข้างหลังบ้าน ที่เรา ถมดินออกมานะคะ มันก็เลย เราจะกินที่เขาก็ไปหน่อย อันนี้เป็นหลังบ้านที่แคทบอกนะคะ นู่น นู่นห้าไร่ข้ามไปฝั่งนู้น มันจะเป็นข้าวโพด ที่เดียวกัน เดี๋ยวจะลงไป ดูความสูงของข้าวโพดกันนะคะ นี่ สูงเยอะนะ รอบนี้ข้าวโพดสูงมาก รอบที่แล้วนี่อากาศมันจะร้อน รอบนี้เหมือนจะฝักยาวหน่อย นี่ค่ะ ข้าวโพดกำลังออกใหม่เลย อันนี้สองฝักเลยจ้า โอ้ เอ้ย ไม่ออกเยอะจัง เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน เวลาแก่มันจะสมบูรณ์มากไหม เออ ทำไมขนาดนี้เลย อ้อ กี่ฝักนี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ทำไมออกขนาดนี้ ออก ออกมากไปแล้ว ดินน่าจะสมบูรณ์จัดหรือเปล่า ทำไมรอบนี้ โอ้โห สองหัวไหลเหมือนกัน สามหัว โอ้ อันนี้สองหัว สองหัวทำท่าสมบูรณ์หน่อย นี่จ้า อันนี้จะเป็นสองไร่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ถัดออกไปจะเป็นห้าไร่ รวมแล้วก็เป็นเจ็ดไร่ค่ะ อืม รอบนี้จะสูงหน่อย ข้าวโพด ข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดสัตว์นะคะ ปลูกข้าวโพดสัตว์ ที่ไปออกรายการซุปเปอร์ฮันเดรด ธิดาข้าวโพด ระหว่างรอโดรนนะคะ โดรนก็ยังไม่มาเลย ขอเขาไปฉีดของคนอื่นก่อน กินข้าวรอแล้ว อ๋อ
แต่ เจอเฟ่
ถ่ายถ่าย ถ่ายข้าวโพด ยูทูบ
มันก็โพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็โพดกิน
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์
อ่ะ
ไม่ได้ไปร้อนมะลิไงป้าจันอ่ะ
เขาเบรกอยู่สองวันน่ะ
อ่า
ไม่มีมะลิอัด
อันนี้มันมันอ้อยอะไรน่ะ
อ้อยบุญย่า
กินได้นะเนี่ย กินได้ไหมน่ะป้าจันอ่ะ
นี่ก่อยก็จะตัดให้หนูเอาไปซ่อม
อ๋อ
มันล้มไง อ้อยบุญย่ากินได้แต่ต้องรอมันแก่ปีหน้า
<laughs>
ไม่มีมะลิอัดก็หยุดก่อนไง
หยุดหลายวันเนี่ย
ไม่หลายวันนักเดี๋ยวบ่ายๆไป
อ๋อ
บ่ายๆประมาณนักเที่ยง
ก็ไม่ค่อยเห็นป้าจันนะเช้าไปไหนบื้อเย็นก็
นั่นก็อัดไว้อันนี้ทางนู้นก็โทรมาก็เบรกสองวันก็มีแต่มะลิใหม่ก็มาตอนเที่ยงมันไปก็ไม่ได้เท่าไหร่ก็เลยหยุด
โอ้ไปเช้าเย็นเช้าเย็น
เห็นว่ามันรก
อืม
<laughs> เขาบอกเลยบอกงั้นเดี๋ยวหนูหยุดเก็บหญ้าก่อน เขาก็ให้หยุด
กันงู
เออรกโอ้โหรกไหวเหลือเกิน
พ่อหนูก็ร้อยเพิงอะ เดี๋ยวพ่อจะรื้อเพิงอยู่น่ะ
ก็หญ้ามันรกด้วยไงไม่มีเวลา
กินข้าวกันแล้ว
ปกติเขาก็จะอัดไว้ให้ร้อยแต่ร้อยมาเม็ดใหม่
ป้าจันไปร้อยหัวดงเงี้ย
เออร้อยที่อ่างเลย
มันมีหลายอ่างอะ
มีอ่างเดียว
อ่างใครมั่งก็ไม่รู้น่ะ
หัวดงก็มีอ่างแต่เอออ่างคนอื่นไม่ได้ไหม
อืม
ร้อยก็อ่างเลยมันสบายไง
อันนี้เอาให้นาหนูไปซ่อม
เขาจะ เออก็เลยมันล้มไงตัดออกเลย
ไปเช้ากลับเย็นนะป้าจันไปร้อยทั้งวันเลยไง
โหบางทีก็เกือบเกือบมืดแน่ ก
ว่า
็ ร้อยบางที ปุ๊บร้อยให้หมดไงช่วยกันร้อยให้หมด
เช้าไปอยู่บ้านเย็นกว่าจะเห็นอเข้าบ้านพอดีนะ
ถ้ามีเม็ดอัดมันก็ได้เยอะหน่อยไง เขาจะอัดไว้ร้อยทุกวันแน่ แต่ทีนี้ทางนู้นก็โทรมาเขาก็
เขาเขาร้อยกันเยอะไง
ก็ คนร้อยที่เขาไปให้ก็บ้านก็เยอะนะ เยอะ
อ๋อ ตะขบป่าแก่ยังไม่รู้เนี่ย
มันต้องให้ลูกแดง
อืม ตะขบป่า
อย่างนั้น ต้องให้ลูกแดงถึงจะกินได้ หญ้ามันรกแล้วก็อ่อย
กลัวงูนะไปแล้วเนาะ
เออ
งูมาเยือนเหมือนกันบ้านเนาะ
เมื่อวานก็ลง
แต่ฝนไม่ตกจริงอะ เห็ดอะไรมาขึ้นบ้านเนี่ย แตงโมแตงโมแตงโม
อุ่นจริงนะเนี่ย
อุ่นแล้วอ่ะ
เหมือนไม่ได้อุ่น
พี่ข้าว
อุ่นเดือดปากปากปาก
เดือดเลยนะโห ร้อนเดือดเลยนะ
อะไรเดือดอ่ะ
นานแล้วอ่ะ
ไข่ไง
เนี่ย
ต้มอุ่นนานแล้ว
เนี่ยเดือดซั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 ดเลยนะร้อนเลยนะ
กินข้าวจ้ากินข้าว ฮัลโหล
อ่า
กินข้าว กินข้าวก่อนดีกว่า เดินไปฉีดของคนอื่นไปแล้วไงแม่
เออ <laughs> เดี๋ยวมา
แม่บอกเช้าเช้าคือกี่โมงก็ไม่รู้
เดี๋ยวมานิดบอกเดี๋ยวมามันไปได้เช้าแล้วนิดบอก
เช้าภาษาเช้าของโบราณนี่ไม่ได้เรื่องเลยอะ เช้าต้องบอกได้ว่ากี่โมงหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเนี่ย
ไปเล่นของคนอื่นก่อนแล้ว
นี่เนี่ยก็เพราะใช้ภาษาเช้านี่เนี่ย
ลมมันแรงของคนอื่นของเราว่าลมนิ่งมันดี
บอกหนีเด้ ใช่ป่ะตีนเปิดมาเลย กินข้าวก่อนดีกว่า